สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูดทุกท่านเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับในดัน ช่วงเช้าวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ แล้วก็กลับมาอีกครั้งกับการที่ใช้ตัวละครอย่างโอบิโตะในการผ่านด่านนะครับ เพราะหลายคนก็บอกพี่โรเจอร์แม่งโกงว่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยใช้โอบิโตะแล้วกันนะครับโกงไหมต้นเกมเนาะแล้วก็ใช้กรใช้อะไรพวกนี้นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับว่าเช้าตู่ๆจนไก่ขันแบบนี้ ด่านจะเป็นแบบไหนกันนะในวันอาทิตย์เนี่ยมัน ตัวจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือแบบ เปลี่ยนเปล่าไม่รู้นะ รู้แน่ๆเลยอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับผม <laughs> เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้แน่ๆอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมทำไมลองต้องรอเรือตลอดด้วยวะและตอนนี้ผมก็รอช่วงเวลาวาร์ปอันแสนสุขสันต์ รอแป๊บนะครับทุกคน วาร์ปได้เหรอ เฮ้ย เช้าเกินจนไก่ขันนะคิดดูดิ แล้วก็ตัดเข้ามาในด้านแบบด้านเหมือนเดิมเลยนะครับผม <laughs> ใกล้กว่าขันไม่หยุดเลยเนี่ยและตอนนี้ผมจะทำการวางไว้ตรงนี้ครับ เป็นอะไรที่โอพีจะจัดนะครับผมเพราะว่า โคตรตึงและโคตร OP กับโอบิโตะที่ต้นเกม damage โคตรรุนแรงประมาณ 7,711 หน่วยครับผมในการลงเพียง 500 ผมก็ได้กดคูณ2แบบเบิ่มๆคือเรือแบบนี้เลยบอกคำเดียวว่าแม่งผ่านง่ายแบบง่ายดายและไก่เมื่อไหร่กูจะหายขันสักทีมันจะขันไปถึงไหนครับตอนนี้ เอาแล้วผมก็เลยวางไว้แบบนี้แล้วก็ปรับคูณ2แต่ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยด้วยมาแล้วครับจังหวะนี้1 wave คูณ2ไปแล้วนี่มันทำไมมันเดินช้าจังเอาละครับมันเริ่มออกมาเรื่อยๆครับ นี่แน่นี่ติดจรวดมาก็โดนโอบิตุดยิงเป้าหน้าครับผมเอ้ยเชี่ยติดจรวดไปครับผมแล้วก็ตายอยู่ดีฮะ ผมต้องวางเพิ่มแบบตึงๆแล้วมันต้องใช้หลายตัวละครไม่งั้นหลุดได้นะครับ หลุดไปยังไม่รู้ตอนนี้น่าจะยังไม่หลุดมั้งเดี๋ยวผมไปดูกัน ไม่หลุดหรอกทางฝั่งของโอบิตุดนี่มันตัวตึงจัดๆนะฮะ คือถ้าไม่มีโอบิตุดนี่ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านี่ตัวมันตึงเกินดิ
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ ถ้าคุณมองหาร้านเติม Robux ดีๆแล้วเราขอแนะนำ BearShop บริการเติม Robux ID Pass บริการกดเพชร map All Star Tower Defense บริการกด item map Anime Dimension บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits บริการกดผลและ game pass map King Legacy บริการกด game pass map อนิเมะไฟติมและบริการรับฟาร์มอีกมากมาย บริการทำผลปีศาจตื่นสุดคุ้มจำหน่ายไอดีไก่ตัน และยังไม่พอ ยังมีบริการเติม ROV Free Fire Genshin Impact Valorant
อีกด้วยโคตรตึง
อย่าลืมใช้บริการลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย
Oh my god! Wow!
นี่เอาละครับผมนี่ตีไปเลยปุ๊บครับปุ๊บหายกดงครับเลือดแค่ 2,000 เองเหรอ ทำไมมันน้อยนิดจังเลยเด้ นี่วางต่อเลยครับผมอย่างต่อเนื่องและรุนแรงใน wave ที่ 9 เลยฮะผมเลยปั๊มเงินอย่างต่อเนื่องจริงๆครับแต่ว่าตอนนี้ไก่ผมก็ขันอย่างต่อเนื่องจริงเสียงไก่อาจจะเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เพราะมันเป็นสีสันในการ ทำเกมนี่เป็นสีสันจริงๆเอาละครับ ปั๊มไปเรื่อยๆ ใน wave ที่ 10 นะครับตอนนี้ อย่างรุนแรงและรวดเร็ว นี่ มันจะเข้าคางแล้วเข้าคางแล้วตอนนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บติดแข็งติดแข็งนะครับเพราะว่าตัวตีแอร์ของเราเนี่ย ตีติดแข็ง อย่างรุนแรงเฮ้ย wave 11แล้วทุกคนอย่าคนรวดเร็วดูดิครับ wave 11แล้วครับผ่านไปแบบรวดเร็วและรุนแรงตอนนี้ได้ 23,000 ครับตอนนี้ผมอัพทางฝั่งบอมมาให้มันเยอะๆกว่าฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอ wave 12ผ่านไปเฮ้ยเลือดมัน 7,000 แล้ว 7,000 แล้วก็ไง 7,000 แล้วก็ไรครับผมนี่อัพเลยอัพเลย 21,000 ใช่ไหมทางฝั่งนี้ 46,000 ผมน่าจะพอแล้วครับผมจะไปถลุงฝั่งนี้แบบเบิ่มๆใน wave ที่ 13 และก็ 14 15 แล้วก็จะเป็นมหาเศรษฐีดูไบพันล้านละ เอ้ยตึง พันล้านเตี่ยดีน่าจะมีหลักแสนนะครับ <laughs> เฮ้ยอีก 60,000ใน wave ที่ 13 แต่ว่าพอแล้วแหละนะครับผมตอนนี้ก็อัพทางฝั่งของตัวแอร์ให้ตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย damage 61,150 และตัวนี้ก็คือกรฮามอยาว ผู้เป็น last boss damage หลักของเราครับแต่ตอนนี้กูไม่มีตังลงมี100,000แล้ว วางกรฮามอยาวไปแบบนี้เลยและทำการถลุงตูด monster ตายอย่างทุกข์ทรมานดังปัวปะและโป๊ะแปะจริงๆครับ เนี่ยกรฮามอยาวอัพหนึ่งก็เหลือเฟือละทางฝั่งของปั๊บ นี่วางไปเลยตัวเดียวก็เหลือๆครับขายทิ้งไปซะแล้วก็วางกรฮามอยาเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนี่ถ้าเราเน้นกรฮามอยาแบบโคตรเยอะรับรองว่าบอสจะหน้าแหกอย่างแน่นอนครับ หน้าแหกแบบแหกเลยแบบไม่เหลือชิ้นดีนี่อัพไปอีกหนึ่งตัวนะตอนนี้กรฮามอยาวยืนเรียงหน้ากระดานไปเรียงหนึ่งแบบทิกแท็กโททั้งหมด3ตัวผมก็เลยขายเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็วางกรฮามอยาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ก็เป็นทิกแท็กโททักนะครับผม เอาแล้ว ตอนนี้กรฮามอยาวทิกแท็กโททักทั้งหมด4ตัวครับกำลังไล่ skill อย่างโหดร้ายและ buff ไปเลยฮะ damage อยู่สู้2.5 ล้านแบบตึงๆ เอาละครับผมถ้ารอรุ้นที่มอนจะเดินเข้ามาแล้วก็ ยังไงก็ผ่านนะครับ คือแม่งนั่งเกาไข่รอได้เลยนะครับ <laughs> เชื่ออะไรกันดินี่เอาไปเลยบอสเดินมาแล้วครับโอ้ยังแหล่เท่และเหล่ท่อด้วย รวดคลิป3 ล้าน 5นะครับ35 ล้านนะครับ3 ล้าน 5ปะเตียวดีหายไปอย่างโหดร้ายและก็ไหลรินอย่างทุกทรมานอย่างรวดเร็ว นะครับภายในเสี้ยววินาที22 วินะครับผมนี่ buff ไปเลย ดูครับถ้าผมโดน buff ไปแล้วก็แบบ22 วิก็หายแบบรวดเร็วนะครับรวดเร็วจริงๆนะครับรวดเร็วแบบทันใจ และตอนนี้โอ้โหเหลือ7 ล้านครับน่าจะหายหมดเลยดิ น่าจะเกลี้ยงหนองนี่รอ buff ข้างบนหัวเขาหายไปครับ buff หายไปแล้วเราก็ buff อย่างทันทีและเหลือ5 ล้านน่าจะแป๊บเดียวแตกครับผม3 ล้านแล้วหมัดก่อนอีก22 วินาทีนับไปเลยแล้วก็เปี้ยงเดียวหายและฝั่งนี้20 ล้านนะครับยังไงฮะ20 ล้านแล้วยังไงครับโดนกรทมอยาตุงหูดังครับผมตุงดากป๊อบดังโป๊ะปะเหลือเหลือบอสตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วว่ะ แล้วก็เลยมองหน้าบอสที่เหลือรอดเพียงตัวสุดท้ายใน3พี่น้องเนี่ย แล้วก็ เขาตายอย่างทุกข์ทรมาน ภายใน3 ล้านเอาลาก่อนนะจ้าคนดีของฉันน่ะ ตายแล้ว แล้วเราก็มาลุ้นตัวดันกันต่อว่ามันจะเป็นตัวอะไรดิ แล้วก็แน่นอนนี่เป็นตัวเดิมมาดิ ไม่ <laughs> เปลี่ยนตัวดันสักทีวะเฮ้ย โอ้โหแม่ง พอเอาเกมไม่ใช่พอลาออกนะครับผม นอนไปนอนไม่ใช่ไปนอนนะครับผม
What? What the fuck?